สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายคลิปรีวิว น่าจะสลามแหละครับ นี่ ไม่รู้ว่าจะเรียกมันว่าอะไรดี แต่มันคล้ายๆสลาม โอเค ตอนนี้เราจะมารีวิวกันเลยนะครับ ขอที่ตั้ง ประมาณนี้เราจะได้ มันจะไม่บังกล้องนะ โอเค ได้ละ อ่า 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 นะครับ ไปเอาของมาตั้ง คนน้ำนี่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องใช้ขวดใหญ่แบบนี้ นี่ผมเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะครับ กลับกลับมารีวิว ล้มเหมือนเดิม อ่ะอันนี้จะได้แล้วแหละ เวลาถ่ายคลิปสักคลิปหนึ่งทำไมต้องยากลำบากขนาดนี้ ห้ามลงไปถ่ายที่พื้นเลยเลย อืมนี่ครับ โอเคได้ละ นี่ครับ มาแกะกันเลยนะครับ อืม อืม ว้าว โอ้ คนดูข้างในครับ อะไร นี่ข้างในทุกคนอาจจะไม่ค่อยเห็นกันหน่อยนะครับ น่าจะใส่แฟลชมาด้วย โอเคเปิดแฟลชแล้ว อืม เปิดไฟฉายไม่ได้ เวลา นี่ครับสลาม อุ้ย คือสลาม ว้าวจิ้มเป็นรูเลย โอ้ โอ้ ว้าว ทีนี้คุณภาพอาจจะไม่ค่อยดีหน่อยนะครับ อืม เอาขวดน้ำมาตั้งตรงนี้ด้วย เพื่อให้มันลม โอเคอาจจะมีอะไรมาบังกล้องนิดหน่อยนะครับ นี่ครับสลาม ที่ไม่ใช่สลาม อืม อืมโอ้ กินสนุกมาก ว้าว สลามที่ไม่ใช่สลาม นี่ บ้านผมมีคอมครับแต่ Windows มันน่าจะเก่ามากเลย นี่ครับ นี่ ผมก็ โหลดอะไรเข้าไม่ได้เลยครับ จะเอามันออกมาจากข้างใน ให้หมด นี่ครับ นี่ครับใกล้เต็มแล้ว ไม่ไม่ใช่ใกล้ไม่ใช่ใกล้เต็มใกล้หมดแล้ว อืม อืมอืม อืม อืมอืม อืมอืม อืม เนี่ยมันหล่อน อืม ว้าว คนดูครับ นี่ คลิปไม่มีคุณภาพ มันต้องแบบนี้ น่าจะมีคุณภาพหน่อย ลองนะ อืม เรียกว่าแทบไม่มีคุณภาพเลยก็ได้นะ อืม ผมใช้กล้องถ่ายนะครับ อืม บีบมันมือดี ว้าโฟม นี่ครับแบบโฟม ไม่รู้ว่าถ่ายข้างนอกทำไมมันแบบคุณภาพดี ถ่ายข้างในมันคุณภาพแย่ ใช่มันก็พอๆกันอยู่แหละ แต่ถ่ายข้างนอกมันดีกว่าที่ผมรีวิวเครื่องบินกระดาษไปเมื่อคลิปที่แล้ว เดี๋ยวผมจะลองยัดมันกลับเข้าไปในขวดแก้วนี้นะครับ ต้องใช้ขนมสองขวดเหมือนเดิม นี่มันต้องมานอนถ่าย อืม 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 อันนี้ยัดเต็มแล้วเหรอ ข้างล่างยังไม่เต็มเลย โอ๊ย เสียงเหมือนตดนะ <laughs> อืม อืม พยายามยัดมันลงไป อืม คนฟังครับ แบบเสียง โอ้โห เสียงหนักกว่าเดิม แต่มันไม่ยอมยัดเข้าไปเลย อืม เวลายัดยัดยาก แล้วออกออกง่าย อืม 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 เฮ้ยอ๋อเราจะออกไม่ได้ละ น่าจะยัดได้แค่นี้แหละ อืม ด้าน ด้านหลังมันไม่เต็ม จริงก็เคยมีสลามอันหนึ่งแล้วนะ แต่อันนั้น ทิ้งไว้นานก็เลยแบบ กลายเป็นน้ำ เพราะว่าแล้วมันก็ แบบซับฝุ่นอะไรพวกนี้เยอะด้วย น่าจะยัดเข้ามาได้แค่นี้แหละ อืม ไม่รู้ว่าใช่สลามไหมแต่ทุกคนก็มาคอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ก็มารีวิวแค่นี้แหละครับสลามหน้าโรงเรียนผม นี่นี่ กับเริ่มบอกไปแล้วว่าเป็นสลามหน้าโรงเรียนนะครับ โอ้ย โอ้ย ครับสลามหน้าโรงเรียน ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย